ONE Championship เดนิสเปิดใจเหตุใดถึงเลือกเก็บตัวที่ค่าย ซุปเปอร์บอน เดนิส ภูริชจอมเก่าวัย สามสิบเก้า ปีจากบอสเนีย แคนาดาเปิดเผยถึงสาเหตุที่เจ้าตัวจะเลือกมาเก็บตัวที่ค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ของแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ เฉพาะกาลซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ก่อนจะขึ้นชกกับรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทต่อ หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทในฐานะคู่รองของศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถ่ายทอดสดจาก Impact Arena เมืองทองธานีในช่วงไพรไทม์เรกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนนี้ โดยเดนิสเปิดเผยว่าระหว่างเขาและซูเปอร์บอนรวมถึงเพชรนงเพชรเฟอร์กัสอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอมีสัมพันธ์อันดีมายาวนานหลายปีและการมาซ้อมที่นี่นอกจากองค์ประกอบหลายอย่างจะเป็นระดับโลกแล้วนั้นยังทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ซ้อมมวยกับเพื่อนคนสนิท ดูคลิป ONE Fight ใน ยี่สิบเอ็ด วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่จาคอบสมิธ เวอร์ซัส เดนิส ภูริศ ผมมาซ้อมอยู่ที่ยิมนี้เพราะผมกับซุปเปอร์บอนเราเป็นเพื่อนกันมา สิบสอง ปีแล้วตั้งแต่ตอนที่อยู่ทีมเดียวกับบัวขาวที่ค่ายบัญชาเมฆและเมื่อเขาเปิดยิมเป็นของตัวเอง ผมจึงมาเก็บตัวซ้อมอยู่ที่นี่ ที่นี่มีโค้ชเก่งๆและมีเทรนเนอร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยอย่างเทรนเนอร์เกย์อยู่ด้วยยิ่งกว่านั้นผมยังรู้สึกสะดวกใจกับที่นี่เพราะเราอยู่กับคนกันเองผมเชื่อว่าการซ้อมมาซ้อมที่นี่ทำให้ผมมาถูกทางแน่นอน นอกจากคู่ของเดนิส เวอร์ซัสรถถังแล้วนั้นคู่เอกของศึกนี้เป็นไฟหยุดโลกระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอที่จะป้องกันตำแหน่งครั้งที่สามโดยจะมาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างโจณัฐวุฒินอกจากนี้ยังมีคู่มวยดูเดือดมากมายรวมแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด คู่มาสร้างความมันให้แฟนมวยทั่วโลกได้รับชมกัน สำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บัตรเข้าชมจำหน่ายหมดแล้วหากท่านใดที่ซื้อบัตรไม่ทันสามารถรับชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ออกอากาศเวลา สิบถึงสิบสอง นาฬิกา ส่วนทาง Facebook ONE Championship Thailand และ YouTube ONE Championship บางประเทศรับชมได้ตั้งแต่คู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาและทาง watch dot onefc dot com บางประเทศออกอากาศคู่แรกจนจบการแข่งขัน